สวัสดีค่ะ กลับพบกับต้นรักนะคะ ในรายการ Self Development Tip ค่ะ รายการที่จะมาแชร์เทคนิคมุมมอง แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ในการพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันค่ะ ประเด็นในวันนี้ที่ต้นอยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยกันเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เฉพาะในเรื่องของ COVID สิบเก้า แบบนี้นะคะ เหล่าคนทำงานต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัว reskill upskill ต่างๆ ค่ะ องค์กรเนี่ยก็ต้องมีการปรับนะคะ จากการทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยมาเป็นการทำงานแบบ work from home เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าแล้วหลังจากนี้เนี่ยการทำงานหรือว่าองค์กรออฟฟิศของเราเนี่ยจะมีเทรนด์การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนบ้าง วันนี้ต้นจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ โดยเทรนด์ที่ต้นว่ามาทั้งหมดนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยทั้งหมด ห้า เทรนด์ด้วยกันค่ะ ซึ่งทั้ง ห้า เทรนด์นี้นะคะ ก็เป็นการคาดการณ์ค่ะที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้น และก็อาจจะเป็นภาพที่เราเนี่ยอาจจะได้เห็นหลังจากยุค COVID สิบเก้า นี้ไปนะคะ ว่าหน้าตาของระบบการทำงานเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง หรือว่าการทำงานรูปแบบไหนเนี่ยอาจจะมาแรงแซงโค้งให้เราได้เห็นกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่เทรนด์แรกเลยค่ะ เขาบอกว่าเทรนด์แรกนะคะก็คือ remote working เนี่ยจะเริ่มทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น remote working เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้นะคะ เหมือนเป็นการทำงานทางไกล นั่นแปลว่าต่อให้เราจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเราก็จะยังสามารถทำงานแบบเหมือนทำงานออฟฟิศนะคะ ให้กับที่ประเทศไทยได้อะไรทำนองนี้เนาะ นั่นแปลว่าการเติบโตของ remote working เนี่ยจะมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เองเนี่ย หลังจากที่เราเริ่มทำงานแบบ work from home เนี่ยองค์กรต่างๆนะคะ ก็เริ่มปรับตัวใช้ดิจิตอลเข้ามาทำงานมากขึ้น การเอาดิจิตอลเข้ามาใช้นี่แหละค่ะทำให้เราเนี่ยจะเริ่มสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งเขามีผลสำรวจด้วยนะคะว่าทำไม remote working เนี่ยจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีผลสำรวจจาก GitLab ในปี สองพันยี่สิบ นะคะ บอกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานเนี่ยบอกว่าการทำงานแบบ remote working เนี่ยทำให้เขามี productivity มากขึ้นค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชอบทำงานแบบ remote working มากๆนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาสามารถจัดการเวลาทำงานและก็เวลาส่วนตัวเนี่ยไปพร้อมๆกันได้ค่ะ และอันนี้ก็คือเทรนด์แรกที่จะเกิดขึ้นค่ะถัดมาเทรนด์ที่สองค่ะก็คือเรื่องของ work life balance นั่นเองค่ะ เขาบอกว่า work life balance นะคะ องค์กรเนี่ยจะเริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นหลังจากนี้ค่ะ หลายคนพอเห็นหัวข้อนี้ก็อาจจะรู้สึกย้อนแย้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัว leader หัวหน้าองค์กรหรือผู้บริหารต่างๆเองเนี่ยก็มีการออกมาพูดนะคะว่า work life balance เนี่ยมันน่าจะไม่จำเป็นในยุคแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะไม่เหมาะสมกับการทำงานในยุคนี้ด้วยนะคะ work life harmony หรือ work life integration ต่างหากนะคะ ที่จะสามารถเข้ามาตอบโจทย์กับการทำงานในยุคนี้ได้ค่ะ ซึ่งต้นต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยต้นก็มีความเชื่อในมุมเดียวกันนะคะ ว่า work life integration หรือว่า work life harmony เนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับการทำงานยุคนี้มากกว่าค่ะ เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะคะ ที่เราเนี่ยจะสามารถแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกมาได้อย่างชัดเจนนะคะ ยกเว้นว่าคุณจะมีระบบการทำงานที่ชัดมากๆนะคะ แล้วก็สามารถปิดงานเป็นจ็อบๆได้แบบชัดเจน ดังนั้นในยุคที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยต้นก็คิดว่าการทำงานตอนดึกหรืองานด่วนต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้ามากัดกินพื้นที่หรือเวลาส่วนตัวของเราไปด้วยอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย work life balance เนี่ยมันก็เลยเหมือนอาจจะถูกหยิบมาให้ความสำคัญมากขึ้นได้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเหตุผลที่ work life balance เนี่ยจะถูกให้ความสำคัญมากขึ้นในองค์กรเนี่ย เพราะเขามองว่าจากผลสำรวจหนึ่งนะคะของ Randstad นะคะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ บอกว่าสิ่งที่คนทำงานรู้สึกว่าดึงดูดแล้วก็อยากจะทำงานเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะคะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากเรื่องของเงินเดือน ซึ่งอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากเรื่องของ work life balance นั่นเองค่ะ ซึ่งเรียกว่าเป็นอันดับที่สองเลยนะคะ ที่เป็นปัจจัยที่คนเนี่ยรู้สึกว่าการที่เขาจะดึงดูดไปทำงานที่ไหนเนี่ย เรื่องของเงินเดือนแล้วก็เรื่องของ work life balance เนี่ยมีความสำคัญกับเขามากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่เทรนด์นี้เนี่ยอาจจะมาเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนสมัครงานหรือว่าคนทำงานมองสองจุดนี้เป็นหลักเนี่ยนั่นแปลว่าก็ต้องเป็นสองจุดนี้ที่องค์กรต้องให้ความสำคัญหรือเปล่านะคะ ดังนั้นก็เลยอาจจะเป็นเทรนด์ที่เราอาจจะลองมาตั้งคำถามกันอีกทีนะคะ หรือว่าใครมีมุมมองอะไรอยากจะแชร์เพิ่มเนี่ยก็มาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ค่ะ มาถึงเทรนด์ที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของ Gig Economy ค่ะ Gig Economy นะคะ ก็คือพวกงานประเภท Part Time Freelance ต่างๆนะคะ ที่เหมือนเราสามารถจัดการช่วงเวลาในการทำงานเองได้ มีความเป็นอิสระในการทำงานนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่า Remote Working กับ Gig Economy เนี่ยมีความคล้ายกันอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเทรนด์ที่มีการเติบโตมาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเขาก็เลยมีการคาดการณ์ว่ามันจะเหมือนเติบโตขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็สามารถทำงานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกค่ะ และมาถึงเทรนด์ถัดมานะคะ ก็คือเทรนด์ที่สี่ค่ะ เขาบอกว่าต่อไปเนี่ยเราจะต้องมีการ reskill หรือว่า upskill ใหม่ๆตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ต้นก็คิดว่าเห็นด้วยนะคะ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย เพราะว่าตัวองค์กรเองที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ยเขาก็ต้องการคนที่เก่งขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตไปกับเขานะคะ ดังนั้นถ้าวันนี้เนี่ยเราไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามาเลยในการเปลี่ยนแปลงที่ติด speed ขนาดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโอกาสที่เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังก็มีโอกาสสูงมากเช่นเดียวกันค่ะและเทรนด์สุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็หยิบโยงกับเทรนด์เมื่อกี้ที่ต้นว่าไปด้วยนะคะ ก็คือเรื่องของ robot กับ human นั่นเองค่ะ เขามีการคาดการณ์นะคะ ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีจำพวก เอ ไอ robot ต่างๆเนี่ยจะเข้ามาทำงานผสมผสานกับมนุษย์เราเนี่ยมากยิ่งขึ้นค่ะเขาบอกว่าจากผลสำรวจของ Tactica นะคะ บอกว่าในอนาคตเนี่ยผู้ใช้เกือบ หนึ่งพัน ล้านคนนะคะ จะพึ่งพาผู้ช่วยเสมือน เอ ไอ นะคะ ในการขับเคลื่อนการทำงานมากขึ้นค่ะ และอีกผลสำรวจหนึ่งในปี สองพันสิบแปด นะคะ เขาก็บอกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้นำในองค์กรนะคะ เชื่อว่า เอ ไอ เนี่ยจะถูกรวมเข้ากับแพลตฟอร์มขององค์กรทั้งหมดนะคะ และก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับคนทำงานไปด้วยได้นั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยจากความเชื่อหรือข่าวสารต่างๆที่เราอาจจะได้ยินมาค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงก่อนโควิดว่า เอ ไอ หุ่นยนต์ต่างๆเนี่ยจะเข้ามา disrupt คนนะคะทำให้คนตกงาน แน่นอนว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่ามันก็จะต้องเข้ามาทดแทนงานที่ต้องทำซ้ำๆ งานที่สามารถทำงานเป็น pattern เดิมๆได้ อันนี้แน่นอนว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์มากขึ้นนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยบางงานเนี่ยก็จะมีหุ่นยนต์หรือว่า เอ ไอ เนี่ยเข้ามาร่วมทำงานกับคนมากขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะช่วยให้งานเนี่ยออกมามีประสิทธิภาพมากขึ้น อาจจะได้คุณภาพมากขึ้น แล้วก็แม่นยำมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ นอกจาก ห้า เทรนด์ที่ว่ามานี้เนี่ย ต้นก็อาจจะขออนุญาตเสริมในมุมของต้นแล้วกันนะคะ เทรนด์หนึ่งที่ต้นคิดว่าน่าสนใจแล้วก็คิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะให้ความสำคัญมากขึ้นหลังจากช่วงโควิดแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นบทเรียนจากตัวต้นเองเนาะที่ต้นรู้สึกว่าหลังจากที่เรามา work from home กันมากขึ้น ทำงานผ่านออนไลน์กันมากขึ้นเนี่ย ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือเรื่องของการทำงานที่เกินเวลามากๆนะคะ เราไม่สามารถที่จะ limit ช่วงเวลาการทำงานของเราได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้นมองว่าเทรนด์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับการทำงานนะคะ ก็คือคนเนี่ยหรือคนทำงานเนี่ยน่าจะหันมาให้ความสำคัญกับเรื่อง time management กันมากขึ้นนะคะ ในส่วนที่ว่าเราจะจัดการงานยังไงในการทำงานที่บ้านนะคะ ให้มันสามารถตอบโจทย์กับการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยช่วงเวลาของการใช้ชีวิตต่างๆของเราเนี่ยก็จะยังสามารถควบคุมให้มันโอเคได้เหมือนเดิมด้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดโฟกัสละกันค่ะที่ต้นมองว่าคนทำงานเนี่ยน่าจะมาหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ฝากติดตามต้นรักแล้วก็ Future Trends นะคะ ได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดดาว See First ไว้ด้วยนะคะ เราจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Future Trends ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ Future Trends กำลังจะมีรายการใหม่ๆเยอะมากเลยนะคะ รวมไปถึงพอดแคสต์เองด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ได้ทาง SoundCloud Spotify Apple Music แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะมาร่วมพูดคุยกันในประเด็นแล้วก็มุมมองต่างๆที่ต้นได้แชร์ไปนะคะ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะคะ ต้นก็อยากจะไปร่วมพูดคุยกับทุกคนเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็แชร์ประสบการณ์ไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ